สี่ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจครับของ iOS สิบแปด นะครับเวอร์ชันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนครับ ไปดูกันครับว่ามีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างครับ มาดูฟีเจอร์แรกของ iOS สิบแปด นะครับที่มาใหม่นะฮะอาจจะตื่นเต้นสำหรับ iOS นะฮะก็คือการจัดแต่งแอปนี่แบบอิสระนะฮะ คุณจะปรับอะไรยังไงก็ได้ไม่ต้องเว้นนี่เว้นวรรคได้แล้วนะครับ แถมยัง ปรับ widget เล็กใหญ่ได้ตามสะดวกตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ก็มีอาจจะมีบั๊กนิดนึงนะยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับอ่า Customize ครับต่อไปเป็นส่วนของการปรับแต่งสีนะฮะแอปนะฮะก็จะมีนะครับทั้งหมดอยู่ สี่ แบบนะครับ ก็เป็น Automatic นะครับ เขาก็จะปรับให้ฮะตอนกลางวันกลางคืนนะฮะจะเป็นยังไงนะครับ Dark Mode อ่า นี่ Dark Mode นะครับ Light นะฮะ อ่าแล้วก็เป็นแบบ Tinted นะนะหรือว่าเลือกสีนั่นเองนะครับ นี่เลือกสีฮะอยากได้สีแล้วก็ ปาดเลยครับปาดเลยครับจะเข้ม จะสว่างอย่างนี้ก็จะขาวล้วนนะฮะก็ต้องเพิ่มความเข้มเข้าไป เพิ่ม sat นะเรียกเพิ่ม sat เข้าไปนะอยากได้สีแบบไหน ก็ถูกใจสาย จัดแต่งนะฮะตกแต่งแน่นอนนะครับผมชอบสีนี้ฮะสีเขียว วันพุธสีเขียวเหนียวซับ จัดไปหนักๆนะสีเขียว ประมาณนี้เลยครับสำหรับการจัดแต่งหน้าจอนะครับ iOS สิบแปด นะครับ ฟีเจอร์ต่อมาครับแน่นอนครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับก็คือ Control Center นะครับอันนี้นะฮะสามารถที่จะปรับแต่งได้อย่างอิสระกดบวกตรงนี้อ่าจะลบอันไหนอ้าวลบไปแล้วลบอะไรไปเมื่อกี้นี้ ความสว่างนะฮะเราก็ไม่เป็นไร บวกเข้ามาใหม่ได้ครับ อ่ามี text ทรง text size นะครับความสว่างหน้าจออยู่ไหน brightness เพิ่มเข้าไป นี่เราปรับแต่งได้เลยจะวางตรงไหนนะ เอ้นี่นะครับปรับขนาดได้โอ้โหเป็นไงใหญ่ไปป่ะ นี่ฮะ ใส่เพิ่มเข้าไปนะฮะอยากได้อะไรเพิ่มก็กดตรงนี้ครับนะ ไทยชงไฟฉายเขาก็จะเป็นหมวดหมู่ให้เราแบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับจะอ่ะเพิ่มอะไรเข้าไปก็จัดได้นะครับอ่านี่ฮะสำหรับ Control Center นะฮะใหม่ของ iOS สิบแปด นะครับใครอัปเดตแล้ว นี่มีหลายหน้าด้วยนะ นี่ นี่นี่เห็นไหม นี่นี่นี่นะฮะเพลงครับ ลดก็ได้ใหญ่ขยายได้อีกนะ หน้าโฮมนะฮะ นี่เกี่ยวกับพวก Wi-Fi ต่างๆนะครับอันนี้เป็น Favorite เอ่ออันนี้ Record หน้าจอปรับขึ้นไป อ่าจัดตรงนี้เอ่อใหญ่หน่อยได้ไหมใหญ่ได้ไหม ใหญ่ได้อยู่นะอ่าดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Control Center ใหม่นะครับของ iOS สิบแปด ครับ หน้าตาสวยงาม น่ารัก มินิมอลตามสไตล์ของ Apple กันเลยทีเดียวเชียว ไฟฉายกับกล้องสามารถที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะจ๊ะนะลบออกไปเลย นี่ก็กดบวกเข้ามาครับ อยากใส่อะไรเข้าไปใหม่ ก็จัดได้ครับ จะย้ายกล้องมาไว้ซ้ายมือ คนถนัดซ้ายเนี่ยถ่ายนิ้วโป้งของผมเนี่ยก็ได้นะ translate นะ translate ก็ได้นะนี่ เวลาไปต่างประเทศต่างประเทศนะครับปุ๊บเนี่ย translate กด สวัสดีครับ วันนี้วันอะไรครับนะอันนี้เป็นบั๊กแน่นอนครับ การที่เราจะเปลี่ยนนะฮะจากกล้องตรงนี้สองอันนี้ที่มีปัญหากันมากมาย ใครใช้แล้วแฟลชเปิดเอง หรือว่ากล้องเปิดเองก็สามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วนะครับสำหรับ iOS สิบแปด จ้า เครื่องคิดเลขครับของ iOS สิบแปด นะครับ นี่รูดลงมาครับ เปิดขึ้นมา หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับนี่มีอะไรเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็มี History ให้ด้วยนะครับนะแล้วก็มีการเปลี่ยนนะครับเนี่ยเป็นแบบเบสิกนะฮะแบบนี้นะครับ มีเครื่องหมายแบบเต็มที่นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบที่เขาโปรโมทกันใน Keynote นะครับ นี่ Math Note ครับนะเราสร้างโน้ตใหม่ขึ้นมาปุ๊บนะฮะแล้วก็เขียนมันเลยครับอ่าอันนี้แสดงว่าผมเขียนไม่ชัดเจนนะครับ เขาก็เลยอ่านไม่ออกอ่าสี่ลบสี่เท่ากับศูนย์อ่าเก่งนะสิบหกคูณด้วยแปดเท่ากับนะร้อยยี่สิบแปดแน่เก่งนะเราเนี่ยอ่ามันเล็กไปนะ ขออนุญาตพลิกเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกกับเจ็ดลบสิบสองเท่ากับร้อยยี่สิบโอ้นะฮะมันเก่งนะครับสำหรับเครื่องคิดเลขอันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับ iOS สิบแปด นะจ๊ะ